พิถีพิถันทุกขั้นตอนครับ ทำเองครับ เคยทำมาครับ เป็นช่างต้องทำเป็นทุกอย่างครับ เก็บงาน บ้านจะออกมาคุณภาพดีครับ อาชีพที่เคยทำมาครับ ก็พิถีพิถันทุกขั้นตอนก็ให้บ้านมา ให้บ้านออกมาสวยงาม นะครับบ้านออกมาสวยงาม ทุกจุดทุกมุมทุก ต้องเอา จุดเล็กๆก็ต้องเอาใจใส่ครับถ้าบ้านจะได้ออกมาดีครับ เพราะใส่ใจกับบ้านลูกค้าทุกขั้นตอนครับ เพราะเราเป็นช่างครับ เราเป็นช่างผู้รับเหมาเราต้อง ทำบ้านให้ลูกค้า มุมเล็กๆน้อยๆก็ต้องเก็บดีๆครับ เราไม่ได้ปล่อยผ่านนะครับ นิดเดียวเราก็ไม่เอานะครับ แต่มือเปื้อนก็ช่างนะครับ เราพิถีพิถันครับ